บทบาทหน้าที่ผู้นำรถ กราบสวัสดีค่ะ ท่านผู้นำรถทุกท่าน ทุกท่านสามารถศึกษาข้อมูลได้จากคู่มือการนำรถ พระ สาธุชน และการจัดภัตตาหาร หน้าที่ ห้าถึงเจ็ด นะคะ ข้อมูลการเตรียมตัวก่อนเดินทาง อยู่ที่หน้าที่ ห้า ของคู่มือค่ะ มีหลักๆ ห้า ข้อนะคะ คือ หนึ่ง การลงทะเบียนรถและตรวจสอบข้อมูลรถในระบบ Mbus online สอง ติดต่อนัดหมายวันเวลาเดินทางและจุดที่จะขึ้นรถ สาม จัดเตรียมป้ายจังหวัด สี่ จัดเตรียมป้ายติดรถ และ ห้า จัดเตรียมบัตรประจำตัวสำหรับทุกคน เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ส่งข้อมูลการจัดรถทั้งหมด เช่น ประเภทรถ หมายเลขทะเบียนรถ จำนวน และรายชื่อผู้เดินทาง ให้ผู้ประสานงานการจัดรถ เพื่อให้ผู้ประสานงานกรอกข้อมูลลงใน ไลน์ Official Account ชื่อว่า Mbus online จากนั้นก่อนออกเดินทางหนึ่งวัน ตรวจสอบข้อมูลใน Mbus online ให้ตรงกับรถที่ใช้จริง ข้อที่สอง ผู้นำรถติดต่อนัดหมายกับพระคุณเจ้าทุกรูป เพื่อแจ้งวันเวลาเดินทาง จุดนัดหมายขึ้นรถ และอย่าลืมเน้นย้ำเรื่องสิ่งสำคัญที่ท่านต้องนำมาด้วยนะคะ เช่น ใบฎีกา power bank ยาประจำตัว เป็นต้น ข้อที่สาม จัดเตรียมป้ายชื่อจังหวัดแบบมีด้ามถือ ตามแบบที่ส่วนกลางกำหนด โดยเตรียมหนึ่งป้ายต่อรถบัสหนึ่งคัน ข้อที่สี่ เตรียมป้ายหน้ารถ โดยในป้ายเขียนชื่อจังหวัด ยอดพระ ยอดคน ยอดรวม ชื่อเบอร์โทรของผู้นำรถและคนขับรถ ถ้าเป็นรถบัสใช้ป้ายขนาด เอ สาม โดยการติดป้ายของรถบัสจะติด สาม จุดคือ หน้ารถฝั่งซ้าย ทางขึ้นรถ และด้านหลังรถ ถ้าเป็นรถตู้ให้ติดป้ายขนาด เอ สี่ จำนวนหนึ่งป้ายที่ด้านหน้ารถฝั่งซ้ายค่ะ ข้อที่ห้า จัดเตรียมบัตรประจำตัวสำหรับพระและสาธุชนทุกคนบนรถ โดยในบัตรประจำตัวให้เขียนชื่อ นามสกุล อำเภอ จังหวัด และชื่อนามสกุลพร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์ของผู้นำรถและคนขับรถให้ครบ ซึ่งทั้งพระและสาธุชน เราจะใช้บัตรแบบเดียวกัน และให้ทุกคนเก็บบัตรนี้ไว้กับตัวตลอดเวลา เพื่อใช้ในกรณีพลัดหลงค่ะ ผู้นำรถ บุญพิเศษ ดูแล ต้อนรับ ประทับใจ ผู้นำรถ บุญพิเศษ มา อยู่ กลับ ประทับใจ ขอให้ทุกท่านปลื้มปิติ เก็บเกี่ยวบุญนี้กันให้เต็มที่เลยนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ